Lost in the sound, sound, into the
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับผมที่ผมจะมารีวิวอลิตัวที่ SF0191 นะครับ4ดาวสีแดงชนะพนักต่างดูตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะเรามาดูในส่วนของเซตแต่งกายนะเซตแต่งกายนะครับตัวนี้ก็มีตามที่เห็นเลยนะครับผม ต่อมาในส่วนของปืนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะปืนมีอะไรบ้างนะปืนยศครบนะครับผมแล้วก็มี M เงินบวก 10S นะครับท่าสายฟ้านะครับผมมี Aurora AWP บวก 8A นะครับผม แล้วก็ปืนไก่นะ Aurora M41 บวก 10A นะครับผมแล้วก็กระสุน Galaxy นะครับ แล้วก็ Dragon M41 บวก 8A นะครับผม QSV 98 นะครับ Frozen M200 บวก4นะ Akuma Dragonot บวก6นะครับผมบาร์หมด PSG1 นะครับแล้วก็ Evolution M41 หมด0นะบวก 8A นะครับ ถ้าสายฟ้านะครับแล้วก็ Carnation PSG1 A1 นะครับ Raptor M41 นะ Aurora Duo MP9 บวก 8A นะ Touch 3D นะครับผมรอยกระสุน Galaxy นะครับ แล้วก็ FN บวก 8B นะครับ ท่าน้ำแข็งนะครับแล้วก็มีรอยกระสุนเป็นรอยน้ำนะครับผมแล้วก็ Eternal Dragon M41 คิด R คิด Escabian นะบวก 8S นะครับผม ธาตุไฟนะครับผมแล้วก็ Eternal Dragon อีกกระบอกหนึ่งนะครับเป็นสไนนะครับผมบวก 8A นะครับ ธาตุไฟเหมือนกันนะครับผม Carnation AK เก็บเสียงนะครับผมแล้วก็ปาโลมานะครับผมแล้วก็ตัว M4 นะครับ M4 ฟ้านะครับผม ตามด้วย Carnation M4 ขออภัยนะ Carnation M200 นะครับ Party M41 นะครับผมแล้วก็กระโหลกสังหาร AK 74กระโหลกสังหาร M41 นะครับแล้วก็ Blue Water Brush นะครับผม Water M200 นะครับ Blue Water Rifle นะตระกูลปืนฉีดน้ำนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่ก็ สามารถมาซื้อจาก ID นี้ได้เลยนะเพราะว่าปืนพวกนี้มันไม่มีขายแล้วนะช่วงนี้นะครับผม แล้วก็คา98บวก 8A นะครับผมแล้วก็มีตัว Pro PSG1 บวก 8A นะครับผมธาตุสายฟ้านะครับ มี SV98 นะครับลายคลาสสิกนะครับผม UC Gen 2บวก 5C นะครับผม ตามด้วย M14 BR Gen 2 นะครับ Watermelon PSG1 CR นะครับผมแล้วก็ G36C Gen 2บวก 4B นะครับธาตุไฟนะครับ i f a c l นะ Full Moon 41นะฮะและ Neon PSG1 บวก 9C นะครับผมแล้วก็ตัว FN บวก 9B ลายนี้เลยนะครับตามด้วย Tuna AM8 บวก 10S นะครับผมธาตุน้ำแข็งนะครับผมรอยกระสุนกับน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ RB PSG1 นะ Aurora Farmers Gen 2นะครับแล้วก็200 Korea N94 นะครับผมประมาณนี้ในส่วนของพกนะมีพกเทพนะบวก 94 นะครับ แล้วก็ มีมีดออโรรากาตาน่าถาวรบวก 8S นะครับบวก APLSP 30% เลยนะครับผม ขวานเงินขวานทองไม่ใช่ขออภัยนะขวานเงินแล้วก็ขวานตัวน้ำตาลหน่อยนะครับผม แล้วก็มีด SFTC 2014 นะบวก 10A นะคุณสมบัติของมีดตัวนี้ก็บวก AP 30 SP หรือ 20%นะแล้วก็มีด Full Moon Match นะครับผมตัวนี้บวก 10 นะครับผมแล้วก็มีส่วนของบวก AP SP 20% นะครับบวก 10S นะครับ ในส่วนของระเบิดนะครับเดี๋ยวแยกเป็นระเบิดให้ดูเลยในส่วนระเบิดนะมีกระโหลกสังหาร Mark II 1ลูกกระโหลกสังหารตัวแฟลช1ลูกนะแล้วก็ smoke อีก2ลูกนะครับผม ต่อด้วยในส่วนของไอเทมนะเปลี่ยนรอย6วันโดบัฟ3วันนะครับผมให้ช่องรับเซต6วันนะครับเพิ่มช่องอาวุธ21วันเก็บอาวุธ5วันนะครับผม ในส่วนของเซตต่างๆนะฮะก็เหลืออยู่บ้างนะครับผมสามารถมาเปิดใช้เองได้เลยนะครับในส่วนของ SP เหลืออยู่ 7061 นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาที่ www.id-game.in.th นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับสมัครเติมเงินซื้อของได้เลยนะครับผมวิธีใช้งานเว็บไซต์นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผมครับขอบคุณครับ